บันทึกไว้ในความทรงจำลาก่อนเจ้าหลง นี่คือภาพเจ้าหลงค่ะ สุนัขประจำสถานีตำรวจรถไฟหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกนำขึ้นขบวนรถไฟสายใต้จากสถานีหัวหินมุ่งหน้าไปยังสถานีหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและเดินทางต่อไปยังจังหวัดสตูลโดย เฟซบุ๊ก สถานีตำรวจรถไฟหัวหินโพสต์ภาพเจ้าหลงและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าหลงว่าตามที่กองบังคับการตำรวจรถไฟจะถูกยุบในเดือนตุลาคมนี้ทำให้เจ้าหลงจะไม่มีคนดูแลอีกต่อไป แต่ก็มีตำรวจรถไฟหัวหินผู้ใจดี อาสานำเจ้าหลงไปดูแลต่อที่จังหวัดสตูล เจ้าหลงจึงต้องเดินทางด้วยรถไฟขบวนสินค้าได้มีพี่ๆตำรวจรถไฟหัวหินมาส่งเจ้าหลงหลายคน เจ้าหลงเองก็ออกอาการซึมเหมือนไม่อยากไปอย่างเห็นได้ชัดทำเอาคนไปส่งน้ำตาคลอไปเลย สำหรับประวัติเจ้าหลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้วิ่งตามโอชิสุนัขของสถานีตำรวจรถไฟหัวหินอีกตัวมา ตั้งแต่ตัวเล็กๆมาจากที่ไหนไม่ทราบจึงได้เลี้ยงไว้และตั้งชื่อว่าหลงเดินทางปลอดภัยนะหลงต่อมาผู้เขียนโพสต์ภาพความคืบหน้าการเดินทางของเจ้าหลงว่าเจ้าหลงเดินทางถึงจังหวัดสตูลอย่างปลอดภัยปรับตัวได้ดีชอบอยู่ที่ใหม่มากที่กว้างขวางและบรรยากาศดีกินข้าวไก่ย่างได้ดีและเยอะด้วยขอขอบคุณทุกกำลังใจแทนเจ้าหลงด้วยครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของเจ้าหลงแล้วก็น้ำใจพี่ๆตำรวจที่ห่วงใยไม่ทอดทิ้ง แอดมินก็ต้องขอชมเชยแล้วก็ปรบมือให้กับพี่ๆตำรวจรถไฟทุกท่านด้วยนะคะ